ชวนอ่าน ชวนทำ Season 2 ตามรอยอริยวินัย
จิตใจวิทยาศาสตร์ คือความใฝ่รู้ ใฝ่หาความจริง ไม่เชื่อง่ายๆแต่จะต้องหาความจริงให้ได้ ไม่งมงายไม่ใช่ว่าเขาว่ามาก็ว่าไปเขาแชร์มาก็แชร์ไป แต่ว่าจะต้องหาความจริงรู้ความจริงให้ได้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปข้างหน้าว่าไอ้กระบวนการหาความจริงและจิตวิญญาณของการใฝ่รู้ใฝ่หาความจริงเนี่ยมันสำคัญยังไงแล้วถ้าเรารับเอาแต่ผลลัพธ์ของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาโดยขาดจิตใจวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะเกิดผลเสียกันยังไง น่าตรวจสอบกันดูเหมือนกันนะโยมนะว่าจำนวนกิกะบิตอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ในแต่ละเดือนที่จ่ายตังไปเนี่ย ไม่รู้โปรโมชั่นของโยมแต่ละเดือนเนี่ย กี่กิกกันบ้างนะ นะ เราใช้เนี่ย ข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่พัฒนาชีวิตเราเกื้อกูลต่อการทำงานสักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นข้อมูลที่เราเสพเพื่อสนองโลภะ ให้เราสนุกให้เราเกิดกามารมณ์ให้เราเกิดอยากกินอร่อยอร่อยให้เราแหมรู้สึกเท่กว่าคนอื่นเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์
คือเราพูดถึง ไอ ที เราพูดถึงข้อมูลนะครับผมมีข้อมูลหนึ่งที่ผมผมค้นคว้ามาเนี่ยแล้วผมก็เห็นว่าโอ้โหมันมันน่าทึ่งนะแต่ไม่ไม่มีคนเอาไปใช้ประโยชน์คือคำค้นในใน Google เนี่ยที่คนค้นกันมากที่สุด นะ แต่ว่า Google ไม่ยอมเปิดเผยนะ เวลาบอกว่าปีนี้คำไหนคนค้น คนค้นมากสุด มีอยู่คำหนึ่งที่ผมผมเช็คแล้วผมรู้ว่าคำนี้จริงๆแล้วเป็นอันดับหนึ่งตลอดเวลาแต่ Google ไม่เคยเปิดเผย นะครับอาจจะไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรที่เขาไม่เปิดเผยคำคำนั้นก็คือ หวยวันนี้ออกอะไร
ตัวอย่างเรื่องหวยนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดมากว่าสังคมไทยเราเป็นสังคมที่ ไม่ชอบลงมือทำ และเราชอบความรวยแบบ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ว่าจะความรวยก็ซื้อหวยไม่ว่าจะขึ้นสวรรค์ก็ ทำบุญบริจาค ไหว้เจ้า ถ้าให้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมชักยากไม่เอา นี่คือสาระสำคัญที่เราชวนกันว่าการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวันนี้ที่เราคุยกันไม่ใช่เพียงหมายความว่าพัฒนาความรู้วิทยาศาสตร์และพัฒนาอุปกรณ์เทคโนโลยี แต่ต้องพัฒนาจิตใจวิทยาศาสตร์ และจิตใจที่เป็นพื้นฐานของการสร้างเทคโนโลยี กลับมาย้ำคำสองคำเมื่อกี้ก็คือว่า จิตใจวิทยาศาสตร์ก็คือความใฝ่รู้ใฝ่ศึกษาพัฒนา แล้วจิตใจที่เป็นรากฐานของเทคโนโลยีหรืออุตสาหกรรม คือความอุตสาหะ ขยัน พยายาม ลงมือทำ สมัยก่อนเรางมงายกับเทพเจ้า รอความสุขจากเทพเจ้าบันดาลด้วยการไปอ้อนวอนเทพเจ้าฉันใด สมัยนี้เราก็อ้อนวอนกับเทคโนโลยี และงอมืองอเท้า รอความสุข รอเทคโนโลยีมาประเคนความสุขให้เรา เราก็งมงายไม่ต่างจากเดิม
ครับ คือขออนุญาตบอกความลับครับ คือคนออกแบบหรือคนทำ แอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์นะครับ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยเขาทำเพื่อตอบโจทย์แก้ปัญหาเท่านั้น สมมติโจทย์บอกว่าทำอย่างนี้ทำเรื่อง ทำเว็บไซต์เพื่อเผยแพร่ทำฟอร์มทำ solution ต่างๆว่าไป แต่ยุคสมัยนี้มันขยับไปเรื่องของจิตวิทยามากขึ้น นะไป ออกแบบซอฟต์แวร์ให้มีผลกับจิตใจผู้ ผู้ที่เป็นลูกค้าของเรา นะครับ ผลที่ว่าที่ต้องการของการพัฒนาเนี่ยคือผลก็คือต้องการให้คนที่มาใช้ สิ่งที่เราทำเนี่ย ให้เขาติด เพราะถ้าเขาไม่ติด เราก็จะขายไม่ได้
แล้วถ้าเราเอาเทคโนโลยีไปตอบการบริโภค แล้วไปผสมกับลัทธิวัตถุนิยม ทุนนิยม บริโภคนิยม ไอ้คำว่าพอดีในทิศทางนั้นน่ะมันก็จะกลายเป็นระบบจริยธรรมแบบ compromise คือหมายความว่า มันไปในทางที่จะแย่นั่นแหละ แต่เรามาประคับประคองกันว่าอย่าให้มันแย่จนเกินไป แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นยังไม่ได้ไปในทางที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมาตั้งหลักกันตรงนี้ด้วยว่าที่เราจะเชิญชวนและ ชวนให้เห็นศักยภาพของมนุษย์ในฐานะผู้ใช้เทคโนโลยีนั้นน่ะไม่ใช่แค่เพียงแค่ว่าผู้ใช้เทคโนโลยีในเชิงบริโภคในปริมาณที่ไม่หนักหนาจนเกินไปเพื่อจะไม่ได้เป็นโทษหนักเกินไป แต่เรากำลังสามารถจะชวนกันถึงขั้นที่เราจะกลับหัวกลับหางแล้วใช้เทคโนโลยีนั้นเพื่อสร้างสรรค์และทำประโยชน์ได้หรือไม่
ผมว่าจริงๆเราทุกคนอ่ะมีส่วนร่วมได้หมด เราผมว่าเราจำนวนมากเนี่ย นึกไม่ถึงว่าตัวเราอ่ะใหญ่ที่สุดแล้วคือเราอ่ะทำได้ทุกอย่างแหละในโลกนี้ถ้าเราจะทำ นะครับเรามักจะนึกว่าเราอ่ะตัวเล็กมากนะครับ คงเปลี่ยนตรงนั้นไม่ได้แก้สิ่งนี้ไม่ได้ ผมไม่เชื่อผมเชื่อว่า คนทุกคนเนี่ย ทำได้นะและทำสิ่งดีได้
อย่าละเลยการพัฒนาความเป็นมนุษย์ คือสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีนั้นจะต้องกลับมาช่วยส่งเสริมในการที่จะพัฒนามนุษย์ไปสู่ความเป็นอริยะ ย้ำประโยคนี้ว่าไม่ใช่ทำเทคโนโลยีให้มันทำลายมนุษย์ช้าลง ไม่ใช่ ใช้เทคโนโลยีทำลายมนุษย์ในกรอบที่เราพอจะรับได้ แต่เราต้องใช้เทคโนโลยีมาพามนุษย์ให้ไปสู่ความเป็นอริยะ ให้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ หลวงพ่อสมเด็จพูดในหนังสือเล่มคนไทยสู่ยุคไอทีบอกว่าจงถามเด็กให้น้อยลงว่าอยากได้อะไร แต่จงถามเด็กไทยให้มากขึ้นว่าอยากทำอะไร ไม่ใช่อยากได้ รอรับ แต่เราชวนกันลงมือทำแล้วพอจะต้องทำมันก็ต้องเรียนรู้ มันก็จะทำให้เกิดกระบวนการใฝ่รู้แล้วลงมือทำใฝ่รู้สู้สิ่งยาก